รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ Wisdom ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พาท่านผู้ชมไปวัดบางแคน้อย วัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง อำเภออัมพวา และเป็นอีกวัดหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความสวยงาม ในวันนี้เราออกเดินทางกันอีกครั้ง เราเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรี เพราะเนื่องจากเดินทางได้สะดวก เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับกรุงเทพมหานครค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่น่าสนใจ ในวันนี้เราจึงมาเริ่มต้นกันที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งนับว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน สถานที่แห่งนี้ก็คือ วัดเขมาภิรตารามค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปเดินส่วนต่างๆภายในวัด วันนี้รายการได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดปุญญวิทย์ ปุญญวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขมาภิรตาราม ได้มาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดให้เราฟังกันก่อนค่ะ
พบกันในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็พาคุณผู้ชมไปไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ใกล้กรุงเทพมาก เพราะว่าที่นี่นะคะก็คือจังหวัดนนทบุรีค่ะ มาที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ต้องมาสถานที่แห่งนี้เลยค่ะ ถือว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าสร้างโดยพระเจ้าอู่ทองในสมัยอยุธยาเลยค่ะ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดเขมาภิรตารามนั่นเอง ส่วนประวัติความเป็นมาของวัดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะ
วัดเขมาภิรตาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหาร ซึ่ง กรมสมเด็จพระศรีสุเรนทรามาตย์ พระมารดาในรัชกาลที่ 4 หมเหสีในรัชกาลที่ 2 ได้มาบูรณะ ปฏิสังขรณ์ไว้ ซึ่งศิลปะ ต่างๆหรือการ ก่อสร้าง ในช่วงกรมสมเด็จพระศรีสุเรนทรามาตย์ ก็ได้มา ขยายพระอุโบสถ ที่เห็นในปัจจุบันนี้ ให้ใหญ่ขึ้นคือครอบอุโบสถหลังเก่า ซึ่งเข้าใจว่าเป็นขนาดเล็ก แล้วก็ได้ ให้ช่าง ปั้นพระพุทธรูปองค์ประธานที่เห็นในปัจจุบันนี้ สวมองค์เก่าไว้ ซึ่งให้มีขนาดพอเหมาะกับ พระอุโบสถ ต่อมา ในช่วง รัชกาลที่ 4 คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มาบูรณะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระมารดา ก็ได้ ลงภาพจิตรกรรมฝาผนังไว้ทั้งหมด ภายในพระอุโบสถ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีทั้ง เป็นศิลปะทางจีนแจกัน แล้วก็มีดอกไม้ไทยซึ่งเป็นดอกเข็ม แล้วก็มีช่อ ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ เป็นของทาง ฝรั่งซึ่งตอนนั้นก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างศิลปะไทยจีนแล้วก็ฝรั่ง แล้วก็ได้ อัญเชิญพระพุทธอินทร์แปลงหรือพระอินทร์แปลง เป็น พระประธานองค์รองลงมาอีกองค์หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นพระโลหะเนื้อสำริด มาจากพระราชวังจันทร์เกษม แล้วก็ได้ พระราชทานพระนิรันตราย ซึ่งเป็นพระที่ พระจอมเกล้า ดำริสร้างถวายวัดคณะธรรมยุต18 วัดในช่วง ฉลอง สิริราชสมบัติ ในช่วงรัชกาลที่ 4 ซึ่งวัดเขมาก็เป็นวัดหนึ่งที่ได้รับพระราชทานมา มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระอสีติมหาสาวก 80 องค์ที่ พระพุทธเจ้ายกย่องในครั้งพุทธกาลว่าเป็นเลิศทางด้านต่างๆที่พิเศษนี้ก็เพราะว่าในประเทศไทยนี้ก็มีอยู่แค่2วัด คือวัดสุทัศน์ ที่เสาชิงช้า แล้วก็วัดเขมาภิรตารามแห่งนี้ ที่มีพระอสีติมหาสาวกล้อมพระประธานไว้ จำนวนทั้งสิ้น 80 องค์ ซึ่งแต่ละองค์ก็เป็นเลิศทางด้านต่างๆที่พระพุทธเจ้ายกย่องไว้ในครั้งพุทธกาล แล้วก็มีสิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งบรรจุอยู่ที่พระมหาเจดีย์ด้านหลังพระอุโบสถ เป็นเจดีย์นี้ก็สร้างในรัชกาลที่ 4 ในช่วงรัชกาลที่ 4 สร้าง เจดีย์เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำซึ่งเลียนแบบมาจากอยุธยา อีกอย่างหนึ่งถ้าโยมสังเกตว่า พระประธาน มีโยมที่มาเที่ยวชมวัดจะเห็นว่า พระประธานในพระอุโบสถนี่จะ ลงหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตก คือทางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งการก่อสร้าง วัดหรือก่อสร้าง บ้านเรือนในสมัยครั้งโบราณก็ จะหน้าลงไปทางทิศ ที่ทางสัญจร คือเมื่อก่อนก็ใช้สัญจรทางแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลัก ทำให้พระอุโบสถวัดเขมาภิรตาราม ก็สร้างแล้วก็หันด้านหน้า ไปทาง ทิศตะวันตกคือทางแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้พระพุทธรูปองค์ประธานก็หันไปทางทิศตะวันตก มาในช่วงรัชกาลที่ 4 พระองค์ก็มีความเชื่อด้านโหราศาสตร์ แล้วก็เพื่อแก้เคล็ด ทางคติความเชื่อต่างๆก็ได้สร้างให้ช่างปั้นพระศรีอาน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกคือด้านพระมหาเจดีย์ ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ด้านหลังพระโบสถเป็นพระศรีอาน เพื่อแก้เคล็ดความเชื่อต่างๆที่ว่า พระประธานในพระโบสถหันไปทางทิศตะวันตกก็ ให้แก้โดยการ ใช้ ปั้นให้ช่างปั้นพระศรีอาน ขึ้น หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกซึ่งอยู่ด้านนอกพระโบสถ
วัดเขมาภิรตาราม เดิมเรียกสั้นๆว่าวัดเขมา ที่มีต่อท้ายว่าภิรตารามนั้น เป็นนามที่ได้เมื่อรัชกาลที่ 4 การที่วัดมีนามเดิมว่าวัดเขมา พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงสันนิษฐานว่า เพราะเขมรเป็นผู้สร้างวัด และเอานามเขมรมาตั้งชื่อวัดว่าวัดเขมา คำว่าเขมาหรือเขมะ หรือเขมรัฐก็แปลว่าเขมร วัดนี้ได้ชื่อว่าวัดเขมามาหลายร้อยปี จนมาถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิสังขรณ์และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดเขมาภิรตารามค่ะ สร้างมาแต่สมัยใดยังหาหลักฐานแน่นอนไม่ได้ ทราบเพียงว่าเมื่อสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยานั้น วัดแห่งนี้ก็มีอยู่แล้ว วัดนี้ได้รับยกเป็นวัดหลวงมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง นับว่าเป็นวัดโบราณที่มีอายุกว่า 600 ปีค่ะ
ส่วนพระบรมสารีริกธาตุนี้ ด้วยสาเหตุที่ได้เจอพระบรมสารีริกธาตุก็ในช่วง สงครามโลกครั้งที่สอง พระมหาเจดีย์ชำรุด ในช่วงนั้นก็เป็นช่วง ที่ จอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นศิษย์วัดเขมาภิรตาราม เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ในช่วงที่พระมหาเจดีย์ชำรุดก็ มาบูรณะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองก็ รู้สึกว่าจะปี 2475 หลังจากนั้นก็ สักระยะหนึ่งก็มาบูรณะ ในช่วงที่ขึ้นนั่งร้านเพื่อบูรณะพระมหาเจดีย์นี่ ด้วยความว่าสมัยก่อนคือ การทำงานอาจจะช้าหรืออาจจะ ไม่รวดเร็วเหมือนปัจจุบัน ขึ้นนั่งร้านค้างไว้ก็ทำให้การขึ้นไปบนยอดพระมหาเจดีย์นี่จะสะดวกในการขึ้น เช้าวันหนึ่งก็ มี ช่างขึ้นไปพบว่าที่คอระฆังของพระมหาเจดีย์นี่ มีการเจาะ เข้าใจว่าในช่วงกลางคืนเป็นช่วงที่ มิจฉาชีพนะ ขึ้นไปเจาะหาของมีค่าที่คอระฆังด้านบน ตอนนั้นสมัยอดีตเจ้าวาดคือ หลวงปู่เกศ พระเขมาพิมุขธรรมเกศไม้เรียงก็ เมื่อเห็นว่าโดนองค์เจดีย์โดนเจาะโดน ช่างหรือโดนมิจฉาชีพเจาะเพื่อหาของมีค่าแล้วก็ สั่งให้ ช่างซ่อมในสมัยนั้นก็ เจาะต่อไปว่าภายในจะมีอะไรบรรจุอยู่บ้าง ซึ่งช่างก็ได้เจาะไปเจอพระบรมสารีริกธาตุ ที่บรรจุอยู่ใน พระอบ แล้วก็มีเจดีย์จำลองมีเจดีย์จำลองที่บรรจุไว้ แล้วก็มีต้นไม้เงินต้นไม้ทองมีพระพุทธรูปทองคำอะไรต่างๆที่บรรจุไว้
โบราณสถานที่สำคัญภายในวัดแห่งแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนั้น ก็คือพระมหาเจดีย์และพระเจดีย์ทั้ง4ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2397 พระมหาเจดีย์และพระเจดีย์ทั้งสี่อยู่บริเวณด้านหลังพระอุโบสถแบบศิลปะอยุธยา ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ3องค์ ต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง ต่อมาได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนยอดพระมหาเจดีย์ได้หักลงมาจนถึงปล่องไฉน ซ่อมเสร็จเมื่อวันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2496 สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณ ทรงดำริให้มีการจัดงานสมโภชเป็นประจำทุกปี
สำหรับจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ โยมจะเห็นว่าเป็นศิลปะ ที่ร่วมสมัย เป็นศิลปะที่ผสมผสานกันระหว่าง ศิลปะไทย ศิลปะจีน และก็ ศิลปะของทางยุโรป ซึ่งเป็นช่วง ที่รัชกาลที่ 4 ทำการค้ากับต่างประเทศแล้วในช่วงนั้น ศิลปะไทยก็ส่วนมากจะเป็นประเภทของดอกไม้ เป็นเทวดา ศิลปะทางจีนก็จะโยมจะสังเกตว่าเป็นกระถางแจกันจีน ซึ่ง ภาษาจีนนี่ที่ทางอาจารย์ ทางผู้รู้ภาษาจีนเขาอ่านให้ฟังคือ สังฮี ที่เขียนไว้แจกัน ซึ่งแปลว่า มงคลเป็นตัวมงคล
ต่อมาพระมหาเจดีย์และพระเจดีย์ทั้งสี่เราก็มาต่อกันที่พระอุโบสถค่ะ พระอุโบสถเดิมเป็นพระอุโบสถขนาดเล็ก ครั้นมารัชสมัยของรัชกาลที่สองกรมสมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์พระมารดารัชกาลที่สี่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ โดยโปรดให้สร้างพระอุโบสถหลังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ครอบพระอุโบสถหลังเก่า รูปแบบสถาปัตยกรรมไทยมีหลังคาหน้ามุก3ชั้น หน้าจั่วเป็นไม้แกะสลักลงรักปิดทอง และได้อัญเชิญพระนารายณ์ทรงสุบรรณประดิษฐานที่หน้าจั่ว ส่วนช่อฟ้าใบระกาเป็นแบบไม้ลงรักปิดกระจก ส่วนจิตรกรรมภายในพระอุโบสถจะผสมผสานกันระหว่างศิลปะไทย จีน และตะวันตก ซึ่งศิลปะไทยนั้นจะดูได้จากจิตรกรรมส่วนเพดานจะเป็นลายดอกพุดตาล ฝาผนังเป็นเทพชุมนุมถือเครื่องประโคมดนตรี และดอกมณฑาทิพย์ไปเข้าเฝ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จดับขันธปรินิพพานอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว หลังพระประธาน ตามความเชื่อของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนศิลปะจีนนั้นดูได้จากแจกัน ซึ่งจะเห็นว่าเป็นแจกันจีนที่เขียนตัวอักษรภาษาจีนคำว่า ซั่งฮี่ ไว้บนแจกัน มีความหมายว่า ยินดียิ่ง ส่วนศิลปะตะวันตกก็คือ ช่อชัยพฤกษ์ที่บานประตูค่ะ อีกหนึ่งโบราณสถานที่มีความสำคัญมากภายในวัดแห่งนี้ก็คือพระตำหนักแดงค่ะ พระตำหนักแดงเป็นตำหนักที่สร้างขึ้นด้วยไม้ เพื่อเป็นที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ พระพี่นางพระองค์น้อย ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตั้งอยู่บริเวณหลังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ภายในพระบรมมหาราชวัง เนื่องจากตำหนักแห่งนี้ทาสีแดง จึงเรียกว่าพระตำหนักแดง พระตำหนักแดง ภายในพระบรมมหาราชวัง ประกอบด้วยตำหนักสองหลัง โดยหลังแรกเป็นที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ ตราบจนพระองค์สิ้นพระชนม์ ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว ทรงเชิญสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี สมเด็จพระบรมราชินีในพระองค์มาประทับภายในพระบรมมหาราชวัง โดยประทับณตำหนักแดงหลังนี้ ชาววังจะเรียกตำหนักแห่งนี้ว่า พระตำหนักตึก ส่วนตำหนักแดงหลังที่สองนั้น สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย บริเวณหลังพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน เพื่อใช้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีสุริเยนบรมราชินี พระอัครมเหสีในพระองค์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเถลิงถวัลย์ราชสมบัติแล้ว สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พร้อมกับพระราชโอรสคือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ได้เสด็จออกไปประทับพระราชวังเดิม ซึ่งในระยะเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรื้อหมู่ตำหนักภายในเขตพระราชฐานชั้นใน เพื่อสร้างเปลี่ยนตำหนักไม้เป็นตำหนักตึก พระองค์จึงโปรดเกล้าให้รื้อตำหนักแดงที่ประทับของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ไปปลูกที่พระราชวังเดิมด้วย เมื่อสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีสวรรคต ตำหนักแดงในส่วนที่ประทับของพระองค์ ได้รื้อไปถวายเป็นกุฏิเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ต่อมาเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระองค์ได้เสด็จไปประทับณพระบวรราชวัง ทรงให้รื้อตำหนักแดงที่ถวายเป็นกุฏิเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ไปปลูกถวายเป็นกุฏิเจ้าอาวาสวัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรี พร้อมทั้งทรงรื้อตำหนักแดงในส่วนที่เป็นประทับเดิมของพระองค์ที่พระราชวังเดิมนั้นมาปลูกณพระบรมมหาราชวัง
ก็ขอฝาก ธรรมะ เล็กๆน้อยๆสำหรับแฟนรายการไว้ ว่าด้วยสภาพปัจจุบัน สังคมก็ค่อนข้างจะ สับสนวุ่นวาย แล้วก็มีแนวความคิดที่แตกต่างกันไป ไม่เหมือนครั้งอดีตที่ผ่านมา ธรรมะ สำหรับจะฝากญาติโยมไป ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เป็นธรรมะง่ายๆคือ อยากให้ทุกคน ไม่โหดร้าย ไม่มือไว ไม่ใจง่าย ไม่พูดปดแล้วก็ไม่หมดสติ ก็คือศีลห้านั่นเอง ทั้งห้าข้อนี้ถ้า ญาติโยมถือไปประพฤติปฏิบัติ ก็คิดว่าทำให้สังคม โดยส่วนรวม จะสงบสุขและก็อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคน
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรี ก็อย่าลืมแวะมาที่วัดเขมาภิรตารามแห่งนี้นะคะ เพราะถือว่าเป็นวัดที่ควรค่าแก่การเคารพสักการะ และเป็นแหล่งศึกษาทางประวัติศาสตร์ และยังอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา จึงทำให้มีบรรยากาศผ่อนคลายน่ามาเยี่ยมชมเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้อาตมาภาพอยู่ประเทศอังกฤษเมืองซัฟฟอล์ก มางาน พระราชทานเพลิงศพของเดวิดแพทเทอร์สันเพื่อนรัก ซึ่งอยู่ที่นี่เมื่อ 24 ปีก่อน อาตมามาอาศัยเขาตอนที่มาเรียนหนังสือ เขาอยู่ที่เคมบริดจ์เรามาเรียนหนังสือที่นี่ก็ได้อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน มีคำถามที่น่าสนใจ เกิดขึ้นก็คือว่าทำอย่างไร ถึงจะ ทำงานได้อย่างมีความสุขในขณะที่เราเป็นแค่ผู้รับคำสั่ง ไม่ได้เป็นผู้ออกคำสั่งรับคำสั่ง แปลว่าไม่ได้เป็นนักเรียนนายร้อยออกคำสั่งแต่เป็นนายสิบผู้ปฏิบัติหน้าที่ พูดกันง่ายๆไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสแต่เป็นพระลูกวัด ไม่ได้เป็นผู้จัดการ CEO แต่เป็นผู้ปฏิบัติการอันนี้แหละสำคัญท่านทั้งหลายผู้ใดก็ตามรู้จักภาระหน้าที่ของตนเองว่า เป็นผู้ปฏิบัติการทำงานผู้นั้นจะต้องมีหลักอยู่ง่ายๆคือให้ถือว่าโชคดีที่มีงานทำ มีงานให้รีบทำ มีปัญหารีบปรึกษา เสร็จแล้วรีบรายงาน มีหน้าที่แค่นี้คนที่เป็นลูกน้องเนี่ย ให้ดีใจว่ามีงานทำไม่ใช่ มีงานทำแล้วเฉยๆ ไม่สนใจตกงานโน่นค่อยเดือดร้อน มีงานให้รีบทำอย่าเอื้อระเหยกับงานอย่าไว้วางใจว่าเวลามีมาก มีปัญหารีบปรึกษาไม่ใช่ทำงานแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาทิ้งงานนั้น เสร็จแล้วรีบรายงาน คนทั้งหลายส่วนใหญ่แล้ว ทำงานเสร็จแล้วไม่รีบรายงานอันนี้คือปัญหาใหญ่ของคนทำงานเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนายอยากจะรู้ว่างานเสร็จหรือไม่ต่อเมื่อเรารายงาน เราขี้เกียจเราก็ไม่อยากจะรายงานในที่สุดแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาฉะนั้นผู้ที่เป็นลูกน้องทำงานตามนายสั่งเนี่ยมีหลักอยู่4ประการ 1. ให้ถือว่าโชคดีที่มีงานทำ 2. มีงานให้รีบทำ 3. มีปัญหารีบปรึกษา 4. เสร็จแล้วรีบรายงานขอเจริญพร
ชีวิตผมเริ่มต้นเมื่อตอนอยู่ต่างจังหวัด
กีฬาทำให้เด็กไทยเติบโต เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นสร้างพลังให้ประเทศ
ซ้อม ซ้อม แล้วก็ซ้อม
กีฬาสอนให้อดทนต่อสู้และรอคอย
หันหลังกลับไปไม่ได้แล้วต้องก้าวไปข้างหน้าให้ถึงที่สุดครับ
ใครจะรู้พลังความฝันของคุณจะเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ